เป็นวันที่ทุกข์ที่สุด เนาะ เกิดเมื่อไหร่ทุกวันนั้นโกรธเมื่อวินาทีไหนก็ทุกวินาทีนั้นการเกิดนี่แหละคือสาเหตุแห่งทุกข์ เนาะ วันนี้วันเกิดไม่ใช่เจิ้นเนาะใครวันเกิดก็อยากให้พวกเราระลึกถึงทุกข์นะถึงทุกข์ นะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นทุกข์นี่แหละ ทุกข์ตั้งแต่เริ่มปวดท้องของแม่แล้ว นะ วันเกิดของลูกเนี่ยเป็นวันที่แม่ทรมาน ถ้าสมัยก่อนเนี่ย เนาะ อ่ายังไม่มีโรงพยาบาลยังไม่มี อ่า อ่าเครื่องมือแพทย์ไม่ทันสมัยเนี่ยเป็นหมอตำแยเนี่ยลองคิดดู นะ อ่าวันที่ อ่าทุกข์ทรมานที่สุดของแม่แหละ วันนั้นเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นลูกทุกคนนะวันเกิด อ่า อ่าต้องพึงสังวรให้ดีเนาะว่า วันเกิดนี่แหละนะ อ่าเป็นวันทุกข์เริ่มทุกข์นะ อ่าทุกข์ที่สุดละ นะ เพราะฉะนั้นเด็กออกมามันถึงร้องไห้มันจะทุกข์แล้วนะแอะเลยแหละเนาะ ไม่มีใครยิ้มออกมาหรอกเนาะ เพราะฉะนั้น วันเกิดนี่แหละเป็นวันเริ่มต้นแห่งทุกข์เนาะ เออ เริ่มต้นแห่งการเกิดการแก่การเจ็บการตายเนาะวันนี้เราให้นำเอาวันนี้ อ่าเป็นวันที่พวกเราระลึกถึงการเกิดระลึกระลึกถึงแม่ด้วยระลึกถึงแม่ด้วย เนาะ เออ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าอยากให้พวกเราระลึกถึง อ่าความทุกข์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนาะ อ่า อ่าพ่อเนี่ยนั่งไม่ติดเลยนะ วันที่ลูกจะเกิดเนี่ยเนาะ จริงไหมพ่อใหญ่ดอน ฮะหรือเมาอยู่ ฮะ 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 อ่า อ่าเชื่อไหมหลวงตาก็เคยเนาะอดีตเคยเป็นพ่อคน ฮะ เออ อ่าวันที่ภรรยาจะคลอดเนี่ยต้องไปหาฟืนนะเมื่อก่อนไปหาฟืนมากองไว้เพื่อจะอยู่อยู่ไฟเนาะ เออ อ่ะแล้วก็เอาละมีผ้าแขวนไว้ดึงละจริงไว้หมอตำแยเอาละ เออบางทีเขาก็เรียกเรียกผู้ผู้เป็นสามีเข้าไป สามีเข้าไปไปอะไรไปโดนข่วนกับโดนกัด นะตอนนั้น เออโดนด่าสารพัดแล้วตอนนั้นมันเจ็บปวดทรมานของของของผู้เป็นแม่เนาะเห็นไหม เออนะ เพราะฉะนั้น หลวงตารู้ดีว่า วันวันที่จุติของเราวันที่เกิดของเราเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มทุกข์จริงๆอ่ะ อ่ามันเริ่มทุกข์ทรมานเกิดเวทนาอย่างหนัก โอ้ยออกมาเนี่ยเลือดเนี่ยเป็นเป็นเป็นครึ่งถังเลยนะ เสียเลือดแม่เสียเลือดเนี่ยเนาะ แต่พอเห็นลูกออกมาแม่เห็นหน้าลูกก็ยิ้มแหละเนาะเออเห็นไหมดูสินะเออผ่านการเป็นการตายมาแล้วเพราะฉะนั้นบุตรธิดาทุกคนเนาะ พึงรำลึกพึงรำลึกพึงรำลึกเนาะ อย่าได้เหยียบย่ำอย่าได้เหยียบย่ำ นะ บิดามารดามาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมัง อุปฐากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง ความกตัญญูตัวนี้ถือเป็นธรรมอันเลิศ ถือเป็นธรรมอันเลิศ อ่าจำไว้